ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์นะคะ ตอนนี้ก็ก่อนไปขึ้นเครื่องนะคะ ก็แวะมาทานอาหารกับสามีนะคะ อือฮึก็เป็นร้านอาหารเม็กซิกันนะคะ ง่ายๆค่ะ เดี๋ยวคิดถึงอาหารเม็กซิกันตั้งสองเดือนเนาะ นี่ค่ะ สองเดือนค่ะ คิดถึงอาหารเม็กซิกันแย่ ต้องกินก่อน อืม เป็นอีกร้านหนึ่งที่อร่อยค่ะ อยู่ใกล้สนามบิน ที่เคยมาทานตอนเที่ยงกับสามีจำได้ไหม ค่ะหน้าตาแล้วค่ะ เป็น pulled pork นะคะ เป็นเนื้อหมูนะคะ กับซอสสีเขียวเหมือนเดิมค่ะ อืมน่าทานของสามีเป็นแบบบริโต้นะคะ ก็น่าทานอยู่ค่ะ แต่ของพิมพ์แจ่มเวอร์ ค่ะ ก็มาชิมกันนะคะ อืม สุดยอดค่ะอันเนี้ยแบบว่า โอ้เลิศมากร้านนี้อีกร้านพี่ปูค่ะร้านนี้ก็เลิศนะคะ ทางไปสนามบินค่ะ ชื่อร้านนี้ไม่รู้ค่ะ สกอตต้องรู้จักค่ะพี่ปุ๊ก นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มันด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ห่อนะคะ อืมอันนี้เป็น corn นะคะ corn tortilla อร่อยมาก เข้าทั้งปากนะ ขอโทษนะ อร่อยมากเลยค่ะ แบบว่า ดาวมากเลยค่ะ นี่ก็เป็น ตรง bean ตรงนี้ใช่ไหมสามีแนะให้เอาซอสใส่ค่ะ แล้วก็คลุก แล้วก็สลัดเข้ามาตรงนี้ผัก แล้วก็ตัก อือหือ ถั่วผสมความเปรี้ยวของมะเขือเทศ อือฮึ อันนี้เป็น pulled pork นะคะ ชื่อภาษาเม็กซิกันอะไรก็ไม่รู้ค่ะ ชิมแบบว่า เหมือนแกงฮังเลอะค่ะ แต่รสชาติไม่เหมือน อืม ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ทานอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวไปเจอกันช่วงคาเรนพาชิมที่เมืองไทยแล้วกันเนาะว่าชิมร้านไหนบ้างก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวที่นั่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ โอเคนะคะ เจอกันนะคะ บ๊ายบาย Love you guys.